My horses can fast. My horses can run fast. ม้าของฉันสามารถวิ่งได้เร็ว ข้อ B run วิ่ง ข้อ A swim ว่ายน้ำ C eat กิน ข้อที่ถูกที่สุดคือข้อ B I like but I don't like. C I like rabbit but I don't like hamster. ฉันชอบกระต่ายแต่ฉันไม่ชอบแฮมสเตอร์ ข้อนี้ให้สังเกตภาพของสัตว์ที่ชอบและสัตว์ที่ไม่ชอบ นั่นก็คือกระต่ายกับแฮมสเตอร์ ข้อ C จึงเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุด The frogs can swim but I The frogs can swim but I can't. กบสามารถว่ายน้ำได้ แต่ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ ในข้อนี้ให้สังเกตคำว่า but ซึ่งแปลว่าแต่ but หรือแต่เป็นคำที่มีเงื่อนไข หากประโยคแรกสามารถทำได้ ประโยคหลังคำว่า but จะต้องเป็นประโยคที่ไม่สามารถทำได้ หรือเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเอง I can like the monkeys. I can climb like the monkeys. ฉันสามารถปีนป่ายได้เหมือนลิง ข้อ B climb ปีน ข้อ A crawl คลาน ข้อ C sing ร้องเรียกหรือร้อง จริงๆ แล้วลิงสามารถทำได้ทั้ง 3 อย่าง แต่ข้อนี้ให้ดูสัมพันธ์กับภาพ ลิงกำลังปีนป่ายต้นไม้ My dog can and My dog can dig and bark. หมาของฉันสามารถขุดและก็เห่าได้ ข้อ A dig ขุด bark เห่า ข้อ B bite กัด swing ห้อยโหน ข้อ C eat กิน dance เต้น จากคำกริยาที่ให้มาทั้ง A B C ข้อที่เหมาะสมที่สุดคือข้อ A dig and bark หมาสามารถขุดดินหรือเห่าหอนได้ It's raining. I have got.
It's raining. I have got an umbrella. ฝนกำลังตก ฉันมีร่มอยู่หนึ่งคัน A an umbrella คือร่มหนึ่งคัน B a coat เสื้อคลุมหนึ่งตัว C boots รองเท้าบูท ข้อที่มีความชัดเจนมากที่สุดคือข้อ A เมื่อมีฝนตกจึงมีร่ม จริงๆ แล้วเมื่อฝนตกเราก็สามารถใส่เสื้อโค้ทแล้วก็รองเท้าบูทได้เช่นกัน แต่ควรระบุให้ชัดเจนว่าเป็น a raincoat หรือ rain boots เป็นเสื้อคลุมหรือรองเท้าบูทกันฝน I like winter. I can I like winter. I can go skiing. ฉันชอบฤดูหนาว เพราะฉันสามารถไปเล่นสกีได้ A plant flowers ปลูกดอกไม้ C ride a bike ปั่นจักรยาน ช่วงฤดูหนาวในต่างประเทศจะมีหิมะตก จึงไม่เหมาะที่จะปลูกต้นไม้หรือปั่นจักรยานนอกบ้าน แต่กิจกรรมที่นำความตื่นเต้นมาให้ก็คือ go skiing ข้อ B ไปเล่นสกี สามารถไปเล่นกลางหิมะได้ I wear a in spring. I wear a light coat in spring. ฉันสวมเสื้อโค้ทแบบบางๆ หรือเสื้อคลุมแบบบาง ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ B Snow coat เสื้อคลุมหิมะ นิยมใช้ในช่วงฤดูหนาว C Winter coat ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเสื้อโค้ทที่ใช้ในฤดูหนาว Spring ฤดูใบไม้ผลิ อุณหภูมิมีความอบอุ่นขึ้น จึงสามารถใช้ light coat เสื้อโค้ทแบบบางๆได้ I like going to the beach in I like going to the beach in summer. ฉันชอบการไปชายทะเลในช่วงฤดูร้อน A summer ฤดูร้อน B winter ฤดูหนาว C fall ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูที่เหมาะที่สุดสำหรับการไปชายทะเลเพื่อไปพักผ่อนนั้นก็คือช่วงฤดูร้อน ข้อ A I like flowers and birds. I can visit the flower field in I like flowers and birds. I can visit the flower field in spring. ฉันชอบดอกไม้และก็นก ฉันสามารถไปเที่ยวทุ่งดอกไม้ได้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิคือข้อ B spring ข้อ A summer ฤดูร้อน ข้อ C autumn ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ผลิจะมีดอกไม้บานสะพรั่งทั่วทุ่ง และคนนิยมปลูกในช่วงนี้ จึงเหมาะที่จะไปเที่ยวทุ่งดอกไม้ได้
I like. I don't like.
I like spring. I don't like winter. ฉันชอบฤดูใบไม้ผลิ ฉันไม่ชอบฤดูหนาวเลย ข้อนี้ให้สังเกตจากภาพทั้งสองภาพ I like ฉันชอบ I don't like ฉันไม่ชอบ เลือกคำตอบให้สัมพันธ์กับภาพ ข้อที่ถูกต้องจึงเป็นข้อ B I love my mom and dad. I give them flowers on I love my mom and dad. I give them flowers on Valentine's Day. ฉันรักคุณแม่และคุณพ่อของฉัน ฉันจึงให้ดอกไม้ท่านในวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก ในวันแห่งความรัก หลายคนนิยมให้ดอกไม้แก่กัน ข้อ A New Year's Day วันขึ้นปีใหม่ C Christmas Day วันคริสต์มาส ผู้คนนิยมให้ของขวัญแก่กันมากกว่าการให้ดอกไม้ My sister and I wait for the Santa Claus on My sister and I wait for the Santa Claus on Christmas Day. ฉันและน้องสาวของฉันคอยซานตาคลอสในวันคริสต์มาส ในข้อนี้ให้เราสังเกตที่รูปภาพของซานตาคลอสซึ่งจะเกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาส I am dressing like a on Halloween's Day. I'm dressing like a witch on Halloween's Day. ฉันแต่งกายเหมือนแม่มดในวันฮาโลวีน ข้อ B witch แม่มด ส่วนข้อ A zombie ข้อ C ghosts ผี ข้อนี้ให้สัมภาษณ์กับภาพซึ่งเป็นภาพของแม่มด จึงเลือกข้อ B witch. On Halloween's Day, you can see the sign of On Halloween Day, you can see the sign of B. ในช่วงวันฮาโลวีนคุณจะมองเห็นสัญลักษณ์ของ B. Spiders ผีแมงมุม ในข้อ A เราเห็นสัญลักษณ์รูปหัวใจหรือ heart จะเป็นวันวาเลนไทน์ และข้อ C เห็นถุงเท้าหรือ sock หรือ stocking จะเป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาส What do you do on Christmas Day? What do you do on Christmas Day? C. I give the gift to my sister. คุณทำอะไรบ้างในวันคริสต์มาส ฉันให้ของขวัญกับน้องสาวของฉันค่ะ A. I give a birthday cake to my mom. ฉันให้เค้กวันเกิดกับแม่ จึงไม่เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาส B. I give roses to my friend. ข้อ B ฉันให้ดอกกุหลาบแก่เพื่อนของฉัน ข้อที่ถูกที่สุดจึงเป็นข้อ C คือการให้ของขวัญกับน้องสาว We have for Christmas. We have roast turkey for Christmas. พวกเรามีไก่งวงอบไว้สำหรับวันคริสต์มาส ข้อ C roast turkey คือไก่งวงอบ ส่วนข้อ A spaghetti ข้อ B salad ข้อนี้ให้สังเกตภาพที่กำหนดมาให้ แล้วเลือกคำศัพท์ให้ตรงกับภาพ Surin Elephant Roundup is in Surin Elephant Roundup is in November. งานแสดงของช้างจังหวัดสุรินทร์นั้นอยู่ในเดือนพฤศจิกายน C. November เดือนพฤศจิกายน A. September เดือนกันยายน B. October เดือนตุลาคม เดือนที่มีการแสดงของช้างจังหวัดสุรินทร์คือเดือนพฤศจิกายน November. There are many animals on my farm. I have got 3 horses, 4 sheep, 2 cows, 5 ducks, 2 pigs, and 5 hens. I like my horses very much. They can run very fast, but I don't like my sheep. มีสัตว์ต่างๆมากมายเลยในฟาร์มของฉัน ฉันมีม้าอยู่3ตัว มีแกะ4ตัว มีวัว2ตัว มีเป็ด5ตัว มีหมู2ตัว และมีไก่ตัวเมีย5ตัว ฉันชอบม้าของฉันมากๆเลย เพราะพวกมันวิ่งได้เร็วมาก แต่ฉันไม่ชอบแกะของฉันเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงบทความสั้นๆ ที่จะให้พวกเราได้อ่านได้อย่างเข้าใจ แล้วสามารถตอบคำถามในข้อต่อไปได้ There are animals on my farm. There are 21 animals on my farm. ในฟาร์มของฉันมีสัตว์ต่างๆ อยู่ 21 ตัว ในข้อนี้จะต้องมีการสังเกตรูปภาพและนับจำนวนของภาพให้ถูกต้อง
Which one is correct?
Which one is correct? ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง A. I've got four sheep and two pigs. ฉันมีแกะอยู่ 4 ตัว และมีหมู 2 ตัว เป็นคำตอบที่ตรงกับภาพ B. I've got one hen and five cows. C. I've got two horses and a pig. ข้อ B และข้อ C นั้นจำนวนของสัตว์แต่ละชนิดไม่ตรงตามที่กำหนดมาในบทความ จึงไม่ใช่ข้อที่ถูกต้อง อย่าลืมนะคะ คลิปนี้มี 30 ข้อ ฝึกทำซ้ำๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ หากคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ